สิบโมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราวสิบโมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องที่เดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าวสิบโมง ได้คุยข่าวสิบโมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่คุยข่าว สิบ โมงนะคะ ประจำเช้าวันจันทร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เช้าวันนี้อยู่กับพี่เอกรัฐวิทย์นะคะ และหญิงนราวันค่ะ
ครับเริ่มต้นนะครับในเรื่องแรกวันนี้จากสัปดาห์ที่แล้วครับประเทศไทยของเราได้รับข่าวดีนะครับคุณหญิงครับ
อือฮึ ใช่แล้ว
นะได้รับการเลื่อนนะครับอันดับให้ไปอยู่ใน tier สองนะครับ
อืม
ในเรื่องของปัญหาการค้ามนุษย์นะฮะซึ่งการได้เลื่อนอันดับดีขึ้นนะครับก็ได้แสดงให้เห็นนะครับว่าทางรัฐบาลไทยของเรามีความพยายามครับในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะครับหม่อมหลวงบุญทริกสมิติปลัดกระทรวงแรงงานครับพร้อมด้วยนายอารักษ์พรหมณีเป็นประธานเปิดการอบรมสัมมนาการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานต่างด้าวเพื่อสร้างความรับรู้และเข้าใจในนโยบายการจัดระบบแรงงานต่างด้าวการป้องกันและก็แก้ไขการค้ามนุษย์ด้านแรงงานโดยผู้ร่วมการอบรมสัมมนาประกอบไปด้วยนายจ้างเจ้าของสถานประกอบการ โดยเน้นย้ำให้มีการดำเนินงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอน นอกจากนี้ทางอธิบดีกรมการจัดหางานยังย้ำให้ผู้ประกอบการและแรงงานต่างด้าวให้รีบมาขึ้นทะเบียนภายในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ไม่เช่นนั้นจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนเราจะไปฟังท่านปลัดกระทรวงแรงงานพูดถึงเรื่องนี้กันครับ
แรงงานที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยต้องเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย เราเนี่ยมุ่งเน้นอยู่แล้วในเรื่องของการที่จะต้องจัดระบบการบริหารแรงงานต่างด้าวที่ดี ขณะนี้เนี่ยผู้ประกอบการ เรียกว่าส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือยืนยันว่าปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าไปกับทางภาคราชการในการที่จะดูแล แรงงานให้ได้มาตรฐานค่ะ
อ่านะคะแน่นอนและสำหรับแรงงานต่างด้าวนะคะ
ครับ
ต้องเตือนกันนิดนึงให้รีบมาขึ้นทะเบียนกันนะคะ ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะ หรือถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรไปดูในเว็บไซต์ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ อี ดอท ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าจะโทรไปที่สายด่วนกรมการจัดหางานก็ได้นะคะ หนึ่งหกเก้าสี่ หนึ่งหกเก้าสี่ นะคะเอาละค่ะ
ครับ
และเดี๋ยวเราก็ต้องมาย้ำกันนิดนึงนะคะสำหรับนะคะแรงงานต่างด้าวที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเพราะมันจะเกิดปัญหา
อืม ใช่ครับ
ในเรื่องของการค้ามนุษย์นะคะ เพราะฉะนั้นย้ำกันอีกนิดนึง เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ อี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สายด่วนคือ หนึ่งหกเก้าสี่
ครับ
นะคะ
ในคุยข่าวสิบโมง